สวัสดีครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ จะมาตอบคำถามนะครับ พอดีมี เพื่อนๆนะครับ ทักเข้ามาว่า เเราจะสร้างโฆษณาให้มันปังได้ยังไงนะครับ ซึ่งคำถามมันกว้างมากๆนะครับ กว้างมากๆ ก็เลยเออถ้าอย่างนั้นก็ทำคลิปนะครับ อธิบายแล้วกันนะครับ ถือว่าแบ่งปันกันเนาะก็ โฆษณานะครับที่จะปังเนี่ยจริงๆแล้วมันประกอบ ด้วยกันสามส่วน นะครับสามส่วนก็คือเดี๋ยวเราไปดู ส่วนแรกก่อนนะครับ ก็คือ เราจะต้องทำการเลือกวัตถุประสงค์นะครับ ให้มันถูกต้อง คราวนี้วัตถุประสงค์นะครับ คืออะไร แล้วก็แนะนำให้ใช้ตัวไหนนะครับ ก็ณปัจจุบันเนาะณปัจจุบันนะครับ ผมอยากให้แยกออกอย่างนี้ หนึ่งก็คือเราต้องการทำโฆษณาเพื่ออะไร นะครับ เราต้องการทำโฆษณาเพื่ออะไร ถ้าเราต้องการทำโฆษณาเพื่อให้ สินค้าตัวนั้นๆ ไปถึง ลูกค้าให้ลูกค้าได้เห็นนะครับ เราก็ใช้โฆษณาแบบการมีส่วนร่วม นะครับ ตัวแรกเลยนะ ส่วนตัวที่สองก็คือถ้าเราต้องการปิดการขายนะครับ เราก็ใช้โฆษณาแบบข้อความ ซึ่ง ก่อนที่เราจะยิงข้อความนะครับ เราก็ควรจะ นำสินค้า ไปให้ลูกค้าได้เห็นซะก่อนนะครับ ให้ลูกค้ามี engage อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการดูวิดีโอ นะครับ หรือกดมีส่วนร่วมต่างๆเนาะก็เอาเป็นว่าไม่ใช่มาถึงปุ๊บแล้ว ยิงข้อความไปขายเลยนะครับ ซึ่งบางครั้งมันอาจจะยากนะ นะครับ ก็ตรงนี้ฝากไว้ด้วยเนาะก็เดี๋ยวพาไปดูกันในส่วนแรกนะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูกันว่า สิ่งที่ผมบอกนะครับ ส่วนแรกก็คือตัวนี้นะครับ การมีส่วนร่วม นะครับ การมีส่วนร่วมก็จะเหมาะสำหรับเรามีสินค้าตัวใหม่นะครับ เรามีโปรโมชั่นใหม่ๆ แล้วเอ่อเรากับลูกค้าเนี่ยยังไม่เคยที่จะ พบเจอกันเลยนะครับ เราก็เอาโฆษณาการมีส่วนร่วมไปให้ลูกค้าเห็นก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะทำการเก็บ audience เก็บกลุ่มเป้าหมายนะครับ แล้วเราค่อยยิงโฆษณาตัวที่สองไปให้ลูกค้านะครับ ก็คือเป็นข้อความนะครับ เพื่อทำการปิดการขาย เนาะโอเคนะครับ อันนี้คือในส่วนแรกนะครับ ในส่วนแรก คราวนี้เรามาดูในส่วนที่สอง นะครับ เรามาดูในส่วนที่สอง ส่วนที่สองเนี่ยก็จะเยอะ จะเยอะ นะครับ จะเยอะ แต่ก็เดี๋ยวจะค่อยๆไปแล้วกันนะครับ ก็ส่วนที่สองก็มีประมาณนี้ โอเค ในส่วนที่สองนะครับก็คือส่วนชุดโฆษณา นะครับ คราวนี้ ผมเลือกเป็นการมีส่วนร่วมแล้วกันเนาะกดปุ๊บ แล้วก็มากดดำเนินการต่อนะครับ คราวนี้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาตรงนี้ก็ ในส่วนตรงนี้นะครับการมีส่วนร่วมเนี่ยเขาก็จะถามเรานะครับว่า เราต้องการ ยิงโฆษณาไปหาลูกค้าเนี่ย แบบไหนนะครับก็คือ จะให้คนมากดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อะไรประมาณนี้ไหมนะครับหรือ นำโฆษณาเรานะครับไปให้ลูกค้าเพื่อให้ลูกค้ากดถูกใจเพจนะครับซึ่งในที่นี้เราก็จะเลือกเป็นตัวแรกเนาะก็คือการมีส่วนร่วมนะครับ อ่าลงมาด้านล่างนะครับลงมาด้านล่างก็จะมีสองส่วนสำคัญนะครับคือส่วนนี้นะครับเป็น ตัว เอ บี Testing นะครับเหมาะเอาไว้สำหรับเราต้องการที่จะทดสอบโฆษณานะครับเดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ก่อนละกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมาอธิบายอีกทีหนึ่งนะครับคราวนี้เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับก็อย่างที่บอกนะครับ ก็คือตัวตัวนี้เนาะตัวนี้ก็คือมันเป็นฟังก์ชันใหม่ของทาง Facebook นะครับก็ใช้มาสักระยะหนึ่งแล้วล่ะนะครับแนะนำแนะนำนะครับก็คือให้มันให้เราเปิดใช้งานนะครับให้กดเปิดเนาะเปิดใช้งานไปเลยนะครับแล้วก็ จำนวนเงินตรงเนี้ยก็ ถ้าสมมุติเราต้องการ ใช้เงินในแคมเปญนี้เท่าไหร่นะครับก็ให้ใส่เข้าไปตรงนี้ได้เลย นะครับสมมุติเนี่ย เฟซบุ๊กเขา แล้วก็ดูตรงนี้ด้วยนะกำหนดต่อวันหรือตลอดอายุการใช้งานนะครับก็ ผมจะส่วนใหญ่ผมที่ผมใช้นะผมจะใช้ ต่อวันก็คือวันไหนอยากปิดก็ค่อยมากดปิดเอง นะครับอันนี้จะจะง่ายกว่าจะ work กว่านะครับแล้วก็แนะนำด้วยเนาะ คราวนี้มาดูตรงจำนวนเงินนะครับจำนวนเงิน ตัว ซี บี โอ นะครับหน้าที่ของเขาก็คือเขาจะ ทำการเอาเงินของเรา ไปใส่ใน ชุดโฆษณาหรือ นี่นะครับชุดโฆษณาตัวนี้หรือ โฆษณานะครับก็คืออยู่ที่เราว่าถ้าเราทำแคมเปญแคมเปญนี้ หนึ่งแคมเปญนะครับแต่เราทำสองชุดโฆษณานะครับ แล้วเราต้องการที่จะดูว่าชุดโฆษณา เขาเรียกว่าอะไรอะ เอาใหม่เอาใหม่เอาอย่างนี้แล้วกันคือเราทำหนึ่งแคมเปญใช่ไหมคราวเนี้ย เรามีสองชุดโฆษณานะครับแล้วก็ไอตัวโฆษณาเนี่ยเราใช้ตัวเดียวกันนะครับตัว ซี บี โอ มันจะทำทำหน้าที่นะครับทำหน้าที่มาดูตัวชุดโฆษณาเนี่ยว่ามีไอระหว่างชุดโฆษณาที่หนึ่งกับชุดโฆษณาที่สองเนี่ยชุดไหนมันทำเงินได้ดีกว่ากันนะครับตัว ซี บี โอ จะทำการเอาเงินน่ะไปใส่ไอชุดที่ ชุดที่มันทำงานดีกว่าให้เองโดยอัตโนมัติเนาะซึ่ง มันส่งผลดีกับเรานะครับก็คือเราไม่ต้องมาปรับเปลี่ยนเองเพราะว่า ถ้าเอาเอากันตามจริงๆนะก็คือ หลังจากที่ยิงโฆษณาไปแล้วนะครับถ้า ถ้าเกิด เรามาคอยปรับเปลี่ยน ตัว ad โฆษณาเนี่ยบางที ad โฆษณามันเอ๋อนะครับมันจะมีการเรียนรู้ใหม่เนี่ยซึ่งมันเสียผลประโยชน์เนาะ คราวนี้ก็เลื่อนลงมานะครับตรงถัดไปเลยปึ๊บโอเคครับคราวนี้ก็ มันจะเด้งมาหน้านี้นะมันจะอยู่ในส่วนของชุดโฆษณา เนาะซึ่ง เวลาเราทำโฆษณาหนึ่งครั้งเนี่ยครับเราจะต้องเข้ามาตั้งค่าทั้งหมดสามส่วนนะครับก็คือหนึ่งส่วนของแคมเปญนะครับสองส่วนของชุดโฆษณานะครับแล้วก็สามส่วนของโฆษณา นะครับซึ่ง ในในสามส่วนเนี่ย เดี๋ยวผมจะเข้ามา ทำวิดีโอสอนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับละเอียดละเอียดเนาะจะได้เข้าใจกันนะครับคราวนี้เลื่อนลงมานะครับก็จะมีตั้งค่าก็เออตั้งชื่อนะครับเราก็ใส่ชื่อนะครับแล้วก็วันเริ่มต้นนะครับเราต้องการให้เริ่มต้นวันไหนสิ้นสุดวันไหนนะครับแต่โดยส่วนใหญ่แล้วผมแนะนำว่าให้รันยาวไปเลยนะครับรันยาวไปเลยเพราะว่าถ้าโฆษณาเรามาทำงานดีเนี่ย เราจะไปปิดมันเพื่ออะไรนะครับก็ปล่อยให้รันยาวไปเลยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าอยากกดปิดมันมันกดปิดได้เองอยู่แล้วนะครับคราวนี้เลื่อนลงมานะครับเลื่อนลงมาก็จะมาเจอตรงนี้บางคนก็จะงงว่าไอ้ตรงเนี้ยคืออะไร นะครับตรงนี้ก็คือในกรณีที่ เรามีกลุ่มเป้าหมายที่เรากำหนดเอาไว้เองแล้วนะครับหรือเรายิงวิดีโอนะครับเป็นโฆษณาไป ได้สัก ระยะหนึ่งแล้วนะครับเราสามารถที่จะเข้าไปเก็บคนที่ดูวิดีโอเรา กี่นาทีมาทำเป็นกลุ่มเป้าหมายตรงนี้ได้นะครับซึ่ง ไอ้ตรงนั้นก็มีสอนไว้แล้วล่ะเดี๋ยวแต่ผมเดี๋ยวผมจะสอนให้ใหม่อีกอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ละเอียดขึ้นมากกว่าเดิมนะครับตรงนี้ก็ข้ามไปก่อนตรงนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะสำหรับใครที่จะใส่ เป็น interest นะครับหรือความสนใจเนาะคราวนี้ก็เลื่อนลงมาครับเลื่อนลงมาด้านล่างก็ ถ้าจะยิงไปเป็นประเทศนะครับก็เอ้ยถ้ายิงไปทั้งประเทศก็ยิงนะครับถ้าจะยิงเป็นจังหวัดก็มากดแล้วก็ใส่ชื่อจังหวัดลงไป นะครับมันก็จะขึ้นอย่างนี้ อ่า แล้วแล้วก็ตรงไอ้รัศมีนะครับรัศมีเนี่ยก็สามารถที่จะ กำหนดได้ด้วยนะครับกำหนดได้ด้วย คราวนี้เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็ใส่ได้เลยนะครับใส่ได้เลย เลื่อนลงมาก็ มันจะมาถึงเรื่องของอายุครับคราวนี้ที่เรา พูดกันก็คือตัวนี้เนาะ ในส่วนที่สองนะครับในส่วนที่สอง ในส่วนของอายุนะครับอายุสำคัญยังไงนะครับอายุสำคัญก็คือเรารู้ ไหมว่าลูกค้าที่ซื้อสินค้าเรา อยู่ในกลุ่มอายุเท่าไหร่ นะครับถ้าเรารู้ เราก็ไม่ต้องยิงแบบกว้างๆนะครับเราก็ไม่ต้องยิงแบบกว้างๆหรือต่อให้เราไม่รู้ นะครับคือยังไม่แน่ใจอ่ะ นะครับเราก็สามารถที่จะทดสอบได้นะครับอาจจะทำเป็นหลายๆชุดโฆษณานะครับโดยเราอาจจะมา ดูหรือวัดค่ากันตรงนี้ก็ได้นะครับหรือไม่ก็ยิงโฆษณาไปสักระยะหนึ่งแล้วเราค่อยมาดูก็ได้ว่า ลูกค้าของเราจริงๆแล้วเนี่ยอยู่ในกลุ่มอายุเท่าไหร่นะครับสามารถดูได้เนาะเพราะฉะนั้นก็อายุก็ เป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญนะครับที่เราควรจะรู้นะครับเลื่อนลงมาก็เพศนะครับก็อารมณ์ประมาณอายุนั่นแหละครับสินค้าเราขายให้ใครนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างก็ภาษาครับถ้า เราขายให้คนไทยก็เป็นภาษาไทยนะครับก็คือ เมื่อก่อนเนี่ยนะครับเมื่อก่อนนี้ก็คือมันจะดูที่ หน้าโปรไฟล์ของลูกค้าเรานะครับว่าลูกค้าเราอ่ะใช้ โปรไฟล์เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษนะครับ มันก็จะเอา โฆษณาเราไปแสดงกับคนกลุ่มนั้นนะครับเพราะฉะนั้นกันเหนียวนะครับใส่ภาษาไทยกับภาษาอังกฤษไว้ก่อนเนาะ คราวนี้เลื่อนลงมาครับอ่าตรงนี้จะยาวนิดนึงนะครับจะยาวนิดนึงก็คือส่วนของ interest นะครับส่วนของ interest คราวนี้สิ่งที่ผมอยากจะบอกก็คือ ถ้าวันนี้เรามาเน้นแต่ตรงนี้นะครับเรามาเน้นแต่ interest กลุ่มเป้าหมายอย่างเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ดูส่วนอื่นเลยเนี่ย มันก็ ไม่ใช่ว่าโฆษณาตัวนั้นมันจะปังนะ เพราะว่าเอาจริงๆเลยก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยคนอะ ที่ทำโฆษณาเข้ามาใหม่ๆเนี่ยครับมักจะให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายตัวเดียวเลยนะครับโดยที่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับตัวอื่นนะครับ ผมอยากจะบอกอย่างนี้ว่าต่อให้คุณมีกลุ่มเป้าหมายระดับเทพขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าตัวโฆษณาของคุณเนี่ย คือ มันอารมณ์เหมือนกับเซลล์อะถ้าเซลล์ของคุณแต่งตัวแบบทุเรศทุเรศแล้วก็เดินไปขายของเขาเนี่ย มันก็ขายไม่ได้ถูกต้องไหม นะครับเพราะฉะนั้นมันก็ควรจะประกอบกันนะครับซึ่งทุกอย่างจะต้องผ่านการทดสอบมาแล้วนะครับอันนี้คือดีที่สุดเลยเนาะผมไม่อยากให้ไปเชื่อใครนะครับรวมถึงผมด้วยเนาะคุณก็ต้องไปทดสอบเอาว่าอะไรดีที่สุดนะครับต่อให้เขาจะมาขายกลุ่มเป้าหมายว่ากลุ่มเป้าหมายตัวเนี้ยถ้าคุณมาซื้อกลุ่มเป้าหมายกับเราเนี่ยคุณยิงไปเนี่ยหาลูกค้าคุณอะยังไงคุณก็ขายสินค้าได้ เออเอาจริงๆนะครับสุดท้ายคุณ ก็ต้องมาทดสอบเหมือนเดิมไม่ต่างกันเลยนะครับ โอเคเนาะประมาณนี้อันนี้คือบอกกันไว้นะเพราะว่าพักหลังๆนะมันจะมีเพจที่มาขายพวกกลุ่มเป้าหมายกันเยอะนะครับก็ระวังเอาไว้ละกัน มาหน้านี้นะครับ คราวนี้ไอ้ตรงกลุ่มเป้าหมายนะครับก็ไปเลือกนะครับไปเลือก แล้วก็ทดสอบเหมือนกับที่เคยสอนเอาไว้แล้วในคลิปหลังๆคลิปก่อนหน้านี้นะครับตัวนี้สมผมสอนไว้แล้ว คราวนี้ การเหนียวนะครับการเหนียวก็คือเราจะใส่กลุ่มเป้าหมายที่ต้องการให้เห็น นะครับกลุ่มเป้าหมายที่เราต้องการให้เห็นก็คือสมมุติเราขายสินค้าตัวไหนก็คือใส่ interest ตัวนั้นไปถูกต้องไหมนะครับคราวนี้แล้วไอ้ที่ไม่ต้องการให้เห็นล่ะคืออะไร นะครับไอ้ที่ต้องการที่ต้องที่ไม่ต้องการให้เห็นนะครับก็คือพวก คนที่จะไม่ซื้อเราไงนะครับวิธีการก็คือ เราก็มาเลือกตรงไม่รวมไม่รวมนะครับไม่รวม นะครับแล้วเราก็ใส่เข้าไป กลุ่มไหนที่จะ เราคิดว่าหนึ่งนะครับวิธีการคือหนึ่งเราคิดว่ากลุ่มไหนที่ไม่ซื้อเรา อันนี้คือเราคิดนะสองก็คือพวกกลุ่มที่เป็น อารมณ์ประมาณโรงเรียน บริษัทพ่อแม่จำกัด บริษัทพ่อแม่จำกัดมหาชนนะครับ อะไรล่ะพ่อแม่จ้างมาเรียนอะไรพวกเนี้ยเนาะซึ่งตรงนี้ผมก็ทำคลิปสอนไว้แล้วนะ เนาะมันก็จะมันก็จะได้จำกัดลูกค้าประเภทนี้ ได้ในระดับหนึ่งนะครับอันนี้ก็ใส่ตรงนี้เนาะนะครับใส่ตรงนี้ให้เรียบร้อย คราวนี้เลื่อนลงมาตรงนี้นะครับก็ มันจะมีให้เซตอยู่สามตัวนะครับเซตอยู่สามตัวก็คือ ในกรณีถ้า เราไม่เซตตรงนี้เลยนะครับเราไม่เซตตรงนี้เลยหมายความว่าโฆษณาของเรานะครับจะ ไปแสดงอย่างผู้ที่กดถูกใจเพจของเราด้วย นะครับแล้วก็ แล้วก็จะไปแสดง กับผู้ที่ตรงกับสิ่งที่เรากำหนดมาตั้งแต่ต้นด้วยนะครับ แต่แต่แต่ถ้าเกิดเรามากด ที่ตรงนี้นะครับคือคนที่ถูกใจเพจนั้นหมายความว่า โฆษณา ของเราจะไปแสดงเฉพาะคนที่ กดถูกใจเพจเราเท่านั้นนะครับซึ่งวิธีการนี้เขาจะเรียกว่าวิธีการ retargeting นะครับก็คือ เขากดถูกใจเพจเราอยู่แล้วนะครับเราก็เอาโฆษณาไปแสดงซ้ำให้ลูกค้าประเภท ลูกค้าที่กดถูกใจเพจของเราอ่ะเห็นอีกนะครับก็โอกาสที่เราจะขายได้ก็จะมีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วนสองตัวนะครับก็คือ เพื่อนของผู้ที่ถูกใจเพจนะครับมันก็จะอารมณ์ประมาณ ทำ lookalike นะครับ lookalike ก็คือขยายกลุ่มเป้าหมายนะครับก็แปลว่าถ้า คนกดถูกใจเพจอยู่หมื่นคนนะครับเพื่อนของผู้ที่กดถูกใจเพจเนี่ยต้องเยอะกว่าหมื่นคนอยู่แล้วนะครับ คราวนี้พอมาถึงตัวที่สามนะครับตัวที่สามก็คือ ไอ้ที่เราเซตโฆษณามาทั้งหมดเนี่ย ให้ยิงไปหาผู้ที่ ไม่กดถูกใจเพจเราหมายความว่า หนึ่งหมื่น คนที่กดถูกใจเพจเรานะครับจะไม่เห็นโฆษณา ที่เราเซตในวันนี้ โอเคเนาะ คราวนี้เดี๋ยวตรงตรงนี้มันเลยมานิดนึงเดี๋ยวขึ้นมาดูตรงนี้นิดนึงอ่าตรงนี้ครับ ตรงนี้เห็นไหม นะครับถ้าเกิดในกรณีเรายิงโดยยิงทั่วประเทศนะครับตรงนี้ก็ ไม่ได้มีผลอะไรมากนะครับแต่ถ้าเกิดในกรณีเรายิงเป็น จำกัดกลุ่มนะครับจำกัดกลุ่มแคบ อย่างเช่นยิงแค่สองจังหวัดสามจังหวัดนะครับ เราควรจะมาเลือกเบอร์สองมากกว่านะครับเราควรจะมาเลือกตรงนี้ เนาะเพราะว่าคือลองลองเข้าไปอ่านทำความเข้าใจดูนะครับ เพราะว่าถ้าเรายิงแค่อ่าสองจังหวัดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องการคนที่อยู่ในจังหวัดนั้น นะครับไม่ต้องการให้คนที่แบบขับรถผ่านอะไรประมาณนี้เนาะเราก็มาเลือกตรงนี้นะครับ โอเคเนาะ โอเคเดี๋ยวเลื่อนลงมาด้านล่างต่อนะครับ เลื่อนลงมาด้านล่างถึงไหนแล้ว โอเคมาถึงตรงนี้นะครับดูตรงนี้นิดนึงนะครับดูตรงนี้นิดนึงตรงนี้ก็มีคนสอบถามเข้ามานะครับ ก็คืออย่างนี้ครับตัวเนี้ยไอตัวการขยาย การกำหนดเป้าหมายโดยละเอียดเนี่ย ตัวนี้แนะนำนะครับแนะนำว่าไม่ควรจะติ๊ก นะครับไม่ควรจะติ๊กด้วยประการทั้งปวงนะครับเพราะว่า เอ่อ มันจะทำหน้าที่อารมณ์ประมาณ ตัว lookalike อะครับ ซึ่ง lookalike คืออะไรใช่ไหมถ้า look เอ่อผมมีคลิปอยู่นะ ก็คือมันจะไปขยายสมมุติเรากำหนดกลุ่มเป้าหมายมาเนี่ย เสร็จสิ้นแล้วใส่มาทั้งหมดแล้วได้มาที่หนึ่งแสนคนนะครับแต่เวลามากดตรงเนี้ย แล้วคุณลองมาดูมุมตรงนี้นะครับมุมตรงเนี้ย มันจะไม่ใช่หนึ่งแสนแล้วนะ มันจะกลายเป็นประมาณหนึ่งล้านสองล้านเลยนะ ซึ่งมันขยายไปแบบ ละเอียดมากนะครับ ละเอียด เออไม่ใช่ละเอียดสิ ใหญ่มากนะครับ ซึ่ง เออเราไม่สามารถที่จะทราบได้ว่าสรุปแล้วไอ้กลุ่มเป้ามันผิดจาก interest ของเราหรือมันผิดจากไอ้ตัวนี้กันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นแนะนำว่าตัวนี้ไม่ไม่จำเป็นไม่ต้องไปกดนะครับ โอเค เลื่อนลงมาต่อนะครับ การการเชื่อมต่อนะครับ คนที่ถูกใจเพจของคุณ เนาะอันนี้ก็คือ ที่เราพูดไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับ จริงๆตัวเนี้ยเวลาถ้าผมยิงเป็นสินค้าตัวใหม่เนี่ย ผมยิงทุกคนเลยนะ ผมกดออกตัวนี้ไม่ไม่ได้เลือกนะครับ ก็คือยิงไปหาทุกคนเลย ในกรณีสินค้าใหม่นะครับ หรือหรือประเภทสินค้าที่สามารถซื้อซ้ำได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่ตรงนี้ไม่ไม่ค่อยกดนะครับ เพราะว่า เอ่อเราจะกดก็ต่อเมื่อหนึ่ง ผมมากดคนที่ถูกใจเพจเนี่ย แปลว่าแคมเปญแคมเปญเนี่ยมันจะกลายเป็นแคมเปญ remarketing เออ retargeting นะครับ ซึ่งมันก็จะเอาโฆษณาทั้งหมดอ่ะมาให้แต่คนที่กดถูกใจเพจเราอ่ะเห็นเท่านั้น เข้าใจใช่ไหมครับ เนาะไม่เข้าใจก็เดี๋ยวถามมาได้ เดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ โอเค เลื่อนลงมาครับ เลื่อนลงมาต่อก็มาถึงตำแหน่งการจัดวางนะครับ ก็ไออัตโนมัติเนี่ยจริงๆผมไม่เคยเลือกสักทีนะ ก็ส่วนใหญ่จะมาเลือกเองนะครับ เพราะว่า เราต้องมาดูด้วยว่าสินค้าของเราเนี่ยมันควรจะลงในส่วนไหนนะครับ แล้วก็ เวลาที่เราเล่น Facebook อ่ะ เราเคยเราเข้าไปในส่วนต่างๆ หรือส่วนอื่นๆบ้างไหมนะครับ หรือลูกค้าของเราเน่ะเข้าไปอยู่ด้วยด้วยหรือเปล่า นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราเราพอจะรู้นะครับ เราก็ค่อยมาเลือกมันก็จะดีกว่านะครับ แต่โดยปกติแล้วเนี่ย Instagram เนี่ยผมไม่เคยยิง นะครับ สินค้าผมไม่ได้อยู่ใน Instagram เนาะ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับ ตรงวิดีโอเนี่ยเราก็ลองมาดูซิว่า โฆษณาที่เราทำเนี่ยมันเป็นวิดีโอไหม นะครับ ถ้าไม่เป็นวิดีโอก็มากดออก ในบทความในบทความเป็นยังไงนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้ คือเอาเมาส์ลากมาก็ได้นะครับ ลากลากมาวางปุ๊บเขาจะขึ้นมาโชว์ให้ดูว่าเออมันเป็นหน้าตามันจะประมาณนี้นะ โอเคนะครับก็ตรงเนี้ยเลือกเอานะครับเลือกเอา เอ่อ อย่าเชื่อ ถ้าเรายังไม่ได้ทดสอบนะครับผมอยากให้ให้ลองดูเนาะเพราะว่าสินค้าแต่ละหมวดแต่ละหมู่เนี่ยมันมันขายได้ในพื้นที่ที่ไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นยังไงก็ควรจะลองเนาะแล้วก็เดี๋ยวเราเข้าไปอ่านค่าเนี่ยว่ามันไปแสดงตรงไหนมากที่สุดเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปติ๊กเอาก็ได้นะครับติ๊กปิดตัวที่ไม่ต้องการเนาะ โอเคนะครับเอาเลื่อนลงมาอุปกรณ์ตัวนี้ไม่มีผลนะครับ ไม่มีผลเนาะ ไม่ต้องติ๊กอะไรนะครับ เลื่อนลงมา คราวนี้เราเลือกตัวแคมเปญนะครับเป็นการมีส่วนร่วมเวลากดเลือกเนี่ยมันจะมีตัวเนี้ยขึ้นมาอ่ะมาดูนะครับสามตัวนี้มันแตกต่างกันยังไงเนาะก็มาดูที่ impression ก่อนเลยแล้วกันนะครับ impression หมายถึงว่าเขาจะนำเอาโฆษณาของเราไปโชว์ให้กับลูกค้าได้เห็น นะครับ หนึ่งพัน ครั้งแล้วเขาเขาจะคิดเงินเราหนึ่งครั้ง ข้อดีก็คือ ลูกค้าเราจะเห็นโฆษณาเราเร็วมาก นะครับข้อเสียก็คือ โฆษณาของเราก็จะหมดเงินเร็วเช่นกัน นะครับซึ่ง ปกติผมก็ไม่ค่อยได้เลือกนะส่วนใหญ่จะเลือกก็จะใช้ตัวนี้แหละครับ ก็ใช้ตัวการมีส่วนร่วมกับโพสต์นี่แหละเพราะว่ามันก็ มันก็ make sense เนาะมันก็ตรงกันนะครับก็เลือกตัวนี้แหละครับถูกแล้ว คราวนี้ หน้าหน้าตรงชุดโฆษณาใหม่เนี่ยครับตัวนี้ก็เรียบร้อยแล้วหมดแล้วก็เดี๋ยวไปส่วนของ โฆษณานะครับ ก็มากดตรงนี้เนาะไปเลย คราวนี้มาส่วนสุดท้ายนะครับก็คือส่วนของโฆษณาเนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับส่วนนี้ไม่มีอะไรมากก็เข้ามาก็ตั้งชื่อนะครับ ถ้าในกรณีมีโฆษณาหนึ่งตัว นะครับก็ ใส่ชื่อเข้าไปแล้วก็มาเลือกเพจนะครับเลือกตรงนี้เนาะก็เลือกเพจที่เราต้องการจะเอามาทำโฆษณานะครับแล้วก็พอเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเขาก็จะบอกว่าการตั้งค่าโฆษณาเนี่ย เราจะเลือกแบบไหนนะครับโดย เราจะสร้างใหม่ไหมนะครับหรือเราจะ ใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยถ้าเกิดในกรณี เรา ใช้โฆษณาแบบการมีส่วนร่วมเนี่ยครับเรามักจะใช้โพสต์ที่มีอยู่แล้วนะครับวิธีการก็คือเลือกอย่างนี้ตกกดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวทำให้ดูสองตัวแล้วกันเนาะก็กดตรงนี้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับตรงนี้ เราก็มากดเลือกโพสต์ อ่าแล้วเราก็เลือกไปเลยครับกดเลือกไปเลยนะครับแล้วก็กดดำเนินการต่อ อ่าคราวนี้เราก็มาดูครับว่า เนี่ยด้านขวามือที่แสดงนะครับเขาก็จะบอก เอ่อว่าโฆษณาชุดของเราเนี่ยเวลาไปแสดงในส่วนต่างๆเนี่ย หน้าตามันจะเป็นลักษณะไหน นะครับ ส่วนตัว Pixel ตัวนี้ก็ ถ้าใครยังไม่มีเว็บไซต์นะครับมันจะไม่ขึ้นเนาะอ่าคราวนี้เดี๋ยวเรามาดูแบบการสร้าง เองนะครับการสร้างเองก็กดปุ๊บตรงนี้นะครับแล้วก็กดสร้าง นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมาด้านล่างนะครับเขาก็จะให้เราเพิ่มวิดีโอหรือรูปภาพนะครับเราก็กด ลงไปเลยนะครับกดลงไปเลยถ้ารูปที่เราเลือกใช้นะมันมีอยู่แล้วนะครับเราก็กดเลือกถ้า มันไม่มีนะครับก็มากดตรงอัปโหลด แล้วก็เลือกเข้ามาเนาะ ก็เราก็เลือกเข้ามานะครับ เดี๋ยวผมเลือกรูปหนึ่งแล้วกัน สมมติผมเลือกรูปนี้ แล้วกดดำเนินการต่อรูปมันก็จะขึ้นมาครับ รูปมันก็ขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ มาใส่ข้อความหลักนะครับแล้วก็ถ้าเราอยากใส่ปุ่มกระตุ้นเราก็กดนะครับกดใส่ หน้าตามันก็จะโชว์ให้ เห็นอยู่ด้านขวามือนะครับลักษณะคล้ายๆกันกับเมื่อกี้นี้ นะครับ โอเคตรงนี้ก็ ไม่มีอะไรแล้ว นะครับแล้วก็เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราก็กดเผยแพร่เลยนะครับ แล้วก็รอทาง Facebook อนุมัติเนาะอันนี้ก็เสร็จแล้วแค่นี้เลยนะครับ โอเคครับคราวนี้ก็กลับมาสรุปเนาะ ก็คือ คำถาม ทำโฆษณายังไงให้ปังนะครับก็คือแนะนำ ตามที่ เอ่อเล่าให้ฟังไปแล้วนะครับก็คือทั้งสามส่วนมี ผลเหมือนกันหมดนะครับส่งผลซึ่งกันและกันนะครับเพราะฉะนั้นไม่ควรที่จะโฟกัสในจุดใดจุดหนึ่งเนาะเพราะว่าถ้าวันนี้คุณเลือกวัตถุประสงค์ผิดตั้งแต่แรกเนี่ย อีกสองส่วนเนี่ย มันก็โอกาสที่จะปังมันก็ยากนะครับแต่ถ้าเกิดเรามามุ่งเน้นแต่ อ่าโอเคแต่ถ้าสมมุติเราเลือก ตัวแรกเนี่ยถูกแล้วนะครับพอมาถึงตัวที่สองเราก็ไปไปมุ่งเน้นแต่ ตัวที่มันเป็นกลุ่มเป้าหมายนะครับหรือ interest หรือความสนใจเนี่ย โดยที่ไม่ได้มาให้ความสนใจกับตัวโฆษณาเลยนะครับ โอกาสที่จะปังมันก็ยาก เนาะคราวนี้ในส่วนของโฆษณาเนี่ยมันก็จะมีตั้งสามตัวเห็นไหม ไม่ว่าเราจะทำเป็นรูปภาพนะครับ หรือเป็นวิดีโอนะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเราก็ต้องนำไปทดสอบเหมือนเดิม เนาะก็ลองดูว่าถ้าเป็นรูปภาพรูปเดียวเนี่ยมันโอเคไหมนะครับ มันโอเคไหม แล้วก็ถ้าเกิดมันเราทำหลาย ๆ รูปล่ะ มันมีผลมากกว่าไหมนะครับ ซึ่ง สินค้าแต่ละตัวนะครับ ไม่เหมือนกันเลยนะครับ ไม่เหมือนกันเลย ผมขายสินค้ามาหลายตัวนะครับ แต่ละสินค้า ทำโพสต์ไม่เหมือนกันนะครับ การนำเสนอก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าลูกค้ามองจุดที่เขาจะซื้อต่างกันนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับเหลือและเดี๋ยววิดีโอต่อไปก็จะตามมานะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม